สุดท้ายครับก็เป็น สิ่งที่ เราก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับคือเรื่องของ เอส ไอ Thailand ซึ่งส่วนหนึ่งในนี้ก็คือก็คงจะมีเรื่องของ SSME เรื่องคนคือจริงๆแล้วก็มีคำถามเสมอว่าเอ๊ะ Service Research Innovation กับ SSME มันต่างกันยังไงนะครับนะจริงๆแล้วถ้าไป กลับไป Original มันก็มาจากที่เดียวกันนะครับนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ เราพยายามจะ define กันก็คือว่า SSME เนี่ยก็คงจะเน้นไปเรื่องของการศึกษาลงลึกการสร้างคน นะครับแต่ว่าถ้าเราทำอยู่แค่นี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าวงมันแคบ มันแคบลงไปหน่อยคือเพราะหลายคนก็มักจะบอกว่างานประเภท service เนี่ยโจทย์มันไม่ใช่ตั้งจากคนทำมันต้องตั้งมาจากผู้ใช้ ใช่เพราะฉะนั้นเราเราจำเป็นต้อง เดินข้ามช็อตตรงนี้ไป คุยกับกลุ่มผู้ใช้ก็คือเป็น นั้นกลุ่มผู้ใช้บอกว่าเอามาช่วยกับผมสร้างคนหน่อยเขาบอกว่าผมปัญหาผมไม่ใช่สร้างคน <laughs> ปัญหาผมเคยจะตั้ง design service ยังไงบ้างใช่ไหมครับเราก็เลยไปสร้างวงเรื่องของ เป็น เอส ไอ คือเอา concept ของ Service Research Innovation ไปคุยเขาซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทำให้งานเราง่ายขึ้นแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเอาเอางานอย่างนี้นะครับมา มาแตกเป็น กิจกรรมสร้างคนและงานวิจัยนะครับ ใน เรื่องของ Research Innovation หรือ Research Informatics ตอนนี้ทาง เน็กเทค เราก็ จะทดลอง ทำโปรแกรม สร้างคนกับงานวิจัยแล้วก็ปริญญาตรีปริญญาเอกเนี่ยมันได้ไงคือตอนนี้เราก็กำลังสร้างโปรแกรมที่ร่วมมือกับ JAIST นะครับ JAIST น่าจะเป็น JAIST Japan Advanced Institute of Technology แล้วก็ เอ ไอ ที แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดย สถาบันเทคโนโลยีสิรินธรนะครับซึ่งจริงแล้วสิรินธรนี่ก็เป็น คนที่เข้ามาช่วย ขับเคลื่อน SSME ในช่วงต้นๆนะครับตอนนี้เราก็ส่งมอบให้ กับรังสิตนะครับเดี๋ยวรังสิตจะส่งให้ใครต่อเดี๋ยวคุยกันต่อ ก็ก็จะทำโปรแกรมปริญญาเอกเป็นแซนด์วิชนะครับแต่จริงๆในเทคเราเข้าไป ให้ความสนใจคือว่า เขาเองจะมีทุนการศึกษาปริญญาเอกประมาณปีละสิบทุนนะครับที่ทำทางด้าน Service Science นะครับนะ ทางเทคเราก็บอกว่าเอางี้ได้ไหมก็คุณเรียนก็ไม่ว่าอะไรก็เรียนไปแต่ว่าขออย่างเดียวขอเป็นโจทย์วิจัยนะครับโจทย์วิจัยเนี่ยเป็นโจทย์จริงที่เราอยากจะเห็นมาตอบโจทย์ในประเทศไทย แล้วก็โจทย์เหล่านั้นก็ต้องเป็นโจทย์ที่ ตอบ ในเชิงงานวิจัยด้วย เราก็จะเขียนเป็นแพ็กเกจว่าทุกคนที่ได้ รับลงทะเบียนเรียนทางด้านนี้เนี่ยครับหัวข้อ Research เนี่ยก็ควรจะเกี่ยวข้องกับเมืองไทยแล้วก็ก็จะมี funding ส่วนหนึ่งในเชิงงานวิจัยนะครับ ให้เขาทำด้วยนะครับแต่ว่าทุกปาร์ตี้เนี่ยครับ เช่น เอ ไอ ที สิรินธรเขาก็จะ subsidy เรื่องค่าเรียนการสอนแล้วก็แล้วก็จำนวนหนึ่งก็จะเข้าไป match กับ นักศึกษาที่จะไปไป ไปดูว่าที่ญี่ปุ่นเขามี งานวิจัยหรือว่าทำวิจัยอย่างนี้ได้บ้างนี่ก็อาจจะเป็นการ ทดลอง pilot ดูว่าถ้าเราจะส่งเสริม คนที่ เริ่มมี innovation เริ่มมีเทคโนโลยีทางด้านนี้เราจะทำไงบ้างก็ก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งเราจะเห็นมันเกิดขึ้นแต่ผมก็ พยายามคิดว่า จุดโจทย์ที่สำคัญของเราตัวนี้ก็คือว่า เราอยากจะเห็น เอกชน เจ้าของธุรกิจนะครับเริ่มมี ทักษะมีความคิดในการจะ innovate business model ที่จะเป็นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับการส่งเสริมการพัฒนาธรรมนะครับโดยโดยการ ประมาณว่าใช้แนวความคิดว่าเป็น Open Innovation นะครับ ทุกคนอยู่ใน ecology เดียวกันแล้วก็ช่วยกันทำนะครับแล้วก็กลายเป็นอะไรที่ทำด้วยกันได้นะครับอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจที่จะทำนะครับก็หวังว่าในอีกสัก สี่ห้า ปีนับจากนี้เนี่ยประเทศไทยเราน่าจะมี case study ที่ทั่วโลกเอาไปอ้างก็ได้นะครับ เมื่อกี้นี่คุณมโนยกต่างประเทศมาเลยนะครับผมก็ หวังว่าอีกห้าปีเราจะมี professor จากต่างประเทศเอาของเราไปอ้างนะมีนะครับ นะครับอันนี้ก็คงประมาณแค่นี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะก็เมื่อกี้ท่านดรพันศักดิ์ก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าตอนนี้เรามีทุนในเรื่องของงานวิจัยนะคะในแง่ของนวัตกรรมทางด้านของ Service นะคะถ้าท่านคิดว่าท่านมีศักยภาพท่านคิดว่าท่านสามารถที่จะทำวิจัยนะคะแล้วก็ได้เนี่ยทางนี้เลยนะคะสปอนเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะทีนี้อีกอีกท่านหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเป็นกลุ่มของอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าเราบอกแล้วว่างานวิจัยเนี่ยทำออกมาจะเอาไปใช้ผลจะเอาผลไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ก็ต้องมีผู้ที่นำเอาไอเดียเหล่านี้ไปทำให้มันเกิดประโยชน์พร้อมกับโจทย์ใดๆอย่างก็เชื่อว่าน่าจะมาจากภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคงต้องขอเรียนคุณบุญประสิทธิ์นะคะช่วยให้ความคิดเห็นในแง่ของภาคอุตสาหกรรมนิดนึงว่าตอนนี้สถานะการของเราเป็นอย่างไรแล้วในอนาคตเนี่ยเราจะไปในทิศทางไหนคะ
สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับก็วันนี้ผมเองนะครับ มาในฐานะของตัวแทนอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นะครับก็คือ ATCI นะครับก็อย่างที่ท่านพิธีกรได้กรุณาเกริ่นให้ผมแล้วนะครับวันนี้ก็คือจะมาจากมุมมองของอุตสาหกรรมซึ่ง จริงๆแล้วก็เปรียบเสมือนกันเลยฮะเปรียบเสมือนกับ ผู้ที่ จะออกไปรบ นะฮะถ้าจะให้เข้าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ท่านพันศักดิ์นะฮะกับท่านรองอธิบดีนะฮะก็อาจจะเป็นผู้ที่จะเป็นเตรียมกำลังพลเตรียมอาวุธอะไรให้ให้ทางกลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็ทางกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะ เอาสิ่งที่ท่านเตรียมมานะอาวุธหรือกำลังคนต่างๆเนี่ยเพื่อจะออกไปรบข้างนอกนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะมาสะท้อนให้ท่านเห็นในวันนี้เนี่ยจากคนที่จะออกไปผจญ อะไรในสมรภูมิการค้าการแข่งขันเนี่ยนะครับ ก็คือสามประเด็นนะฮะที่วันนี้ผมอยากจะพูดซึ่งอาจจะแยกเป็นเป็นเป็น session สักสอง session นะฮะเรื่องเรื่องประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า ถ้ามองจากมุมของอุตสาหกรรมไม่ว่าจะจากซอฟต์แวร์หรือจากอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จริงหรือไม่ที่ ประเทศไทยนะฮะประเทศอื่นผมผมจะพูดแทนไม่ได้นะฮะเอาพูดจากประเทศไทยก็แล้วกันจริงหรือไม่ที่ประเทศไทยเนี่ย ควรจะหรือกำลังจะหรือจำเป็นต้องนะฮะ move ไปสู่การบริการนะฮะอุตสาหกรรมการบริการ แล้วอุตสาหกรรมการบริการนี้เนี่ยจะไม่ใช่การบริการแบบพื้นๆนะฮะ ทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ แต่หมายถึงอุตสาหกรรมการบริการที่ต้องใช้สมองนะฮะพูดง่ายๆนะฮะถ้าใช้ศัพท์ของท่านรอมท่านดรรอมเนี่ยก็คือ Creative Service Economy นะฮะคือไม่ใช่ Creative Economy เฉยๆแล้วก็ไม่ใช่ Service Economy เฉยๆนะฮะแต่เป็น Creative Service Economy นะฮะ Service อะไรที่ต้องใช้สมอง นะครับใช้ฝีมือใช้ทักษะนะครับ นะฮะผมเกริ่นข้อแรกก่อนนะจริงหรือไม่หรือจำเป็นหรือไม่หรือกำลังจะเกิดขึ้นใช่หรือไม่นะครับประเด็นที่สองเนี่ยถ้าหากว่าข้อคำตอบของข้อที่หนึ่งเนี่ยคือ yes นะฮะคือหมายว่าจริงนะครับ ความท้าทายของมันคืออะไร นะครับมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เรามีความสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จนะครับหรือเอาชนะในการแข่งขันนั้นๆได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนะครับก็คือว่าแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง นะครับ จริงๆอาจจะมีบางอย่างที่ต้องทำตั้งแต่ห้าปีก่อนสามปีก่อนนะหนึ่งปีก่อน แต่เราอาจจะลืมไปไม่ได้ทำนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับช้าดีกว่าไม่มาเลยนะครับก็ถ้ามีอะไรที่เราต้องเริ่มวันนี้มีอะไรบ้างนะครับก็มีสามส่วนที่ผมอยากพูดนะครับผมอยากเริ่มจากประเด็นแรกก่อนนะครับว่า เรากำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงนั้นหรือเปล่ามีความจำเป็นหรือไม่นะครับ ผมผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นและอยู่ใกล้ตัวท่านมากนะครับ ในแง่ของซอฟต์แวร์เองเนี่ยนะครับอันนี้ผมพูดจากอุตสาหกรรมที่ผมคุ้นเคยก่อนนะครับ ซอฟต์แวร์เองเนี่ยตอนที่เริ่มเกิดนะครับในต่างประเทศก็ดีในเมืองไทยก็ดีเนี่ยนะฮะ จะพยายามยึดโมเดลทางด้าน Products ก่อนนะครับ ถ้าท่านสังเกตเนี่ยนะครับเวลาที่ท่านพูดถึงซอฟต์แวร์แล้วท่านบอกต้องการเอาซอฟต์แวร์มาใช้เนี่ยนะครับถ้าท่านไปดูในโครงสร้างของการขายการผลิตก็ดีเนี่ยพยายามจะจัดรูปแบบแบบ Product นะฮะการขายเช่นก็มี Distributor นะฮะมี Reseller นะครับ ขณะเดียวกันการผลิตก็มีโมเดลของการผลิตที่พยายามจะเลียนแบบจาก การผลิตสินค้ามาก่อนนะครับ แต่ถ้าหากท่านอยู่ในวงการอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เนี่ยท่านจะได้ยินคำใหม่ๆขึ้นมาเยอะนะครับแล้วแทบจะเรียกว่าคำทุกคำใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะมี service บวกเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะบางคำอย่างที่ท่านดรมนูได้กรุณาได้มาพูดนะฮะอย่างเช่น เอส โอ เอ เอ เนี่ย Service Oriented Architecture ยกตัวอย่างนะฮะวันนี้เรามาพูดถึง Service Science ก็มี Service Software as a Service นะฮะ พูดง่ายๆก็คือว่าในแง่อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เองเนี่ยโมเดลทางด้านการผลิตก็ดีในแง่ของโมเดลในแง่ของการทำธุรกิจการขายอะไรต่างๆเนี่ยกำลัง shift เกิดขึ้นมาละสักระยะหนึ่งแล้วนะไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นปัจจุบันนะ shift ไปสู่ service นะ ท่านดูนะครับ Google นะครับที่ที่เป็นหนึ่งใน service ที่เราใช้กันมากที่สุดทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะฮะ ไม่ใช่ซื้อสินค้าแล้วนะท่านใช้ service ของเขานะครับ นะครับ Facebook นะนี่ก็เป็น another example นะครับแล้วก็ product ต่างๆที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยในอนาคตมีแนวโน้มที่จะ เปลี่ยนแปลงไป service เป็นเป็น service model หมดนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นในแง่ซอฟต์แวร์เนี่ยมันมันชัดเจนมากจนกระทั่งไม่มีใครกล้าเถียงแล้วว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านไปดูในอุตสาหกรรมอื่นนะครับ ผมเองเนี่ย ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมี creativity สูงมากนะเมื่อเร็วๆนี้ผมมีโอกาส พอดีกำลังสร้างบ้านนะครับแล้วก็พอสร้างเสร็จก็กำลังคิดถึงเรื่องการตกแต่ง บ้านนะครับ วันนั้นก็นั่งรถยนต์ไปแล้วก็ได้ยินเสียงโฆษณาทางวิทยุนะมีบริษัทขายเฟอร์นิเจอร์หนึ่งนะครับซึ่งถ้าผมออกขออภัยด้วยเดี๋ยวผมอาจจะต้องออกชื่อนะครับบริษัทชื่อ เอส บี Furniture นะครับ Creative มากเลยนะที่เขาทำการโฆษณาวิทยุบอกว่า Interior Interior นะฮะเดี๋ยวนี้ตกแต่งเนี่ย Delivery ถึงบ้านนะฮะ คือสมัยก่อนเราคงเคยเห็นนะฮะคือว่าเราเราเอาแบบบ้านไปให้เขาดีไซน์ที่ที่ที่ศูนย์บริการหรือว่าที่ออฟฟิศของเขานะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะฮะท่านโทรไปโทรศัพท์ไปเนี่ยนะครับ ท่านจะโทรเข้าไปที่ call center ของเขานะครับ call center เสร็จปุ๊บก็จะมีพนักงานรับสาย พร้อมกับอธิบายให้ผมเสร็จนะว่า interior at home เนี่ยมันคืออะไร นะครับทำอะไรให้บ้างนะครับ แล้วก็นัดหมายเวลา นัดหมายเวลาเสร็จผมก็ไปรอที่บ้านที่ผมกำลังสร้างอยู่นะครับถึงเวลาปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่เลย interior มานะครับมาถึงปุ๊บก็จะอธิบายให้ผมฟัง ทั้ง product line มีโบรชัวร์มาให้อะไรต่างๆนะถึงบ้านเสร็จปุ๊บก็วัดพื้นที่ดูแบบดูอะไรเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เขาทำเสร็จก็เขาบอกว่าผมรออีกสามวันนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาแบบที่วัดได้เนี่ยไปดีไซน์เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกนะ ทรี ดี นะฮะ ให้ดูเสมือนจริงเลยนะฮะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อทำเสร็จนะฮะก่อนที่ผมจะเข้าไปดูเขาจะส่งแบบทางอิเล็กทรอนิกส์มาให้ผมดูก่อนนะครับทางอีเมลนะครับดูเสร็จเผื่อจะมีปรับแต่งแก้ไขอะไรบ้างเสร็จแล้วก็ค่อยนัดวันไปดูเฟอร์นิเจอร์จริงนะที่ศูนย์เฟอร์นิเจอร์เขานะครับเมื่อดูเฟอร์นิเจอร์เสร็จเลือกเสร็จปรับแต่งจนลงตัวบนบนไอ้ ทรี ดี เนี่ยนะครับก็ค่อยมาพูดถึงเรื่องของการราคาแล้วก็เรื่องของการติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นหนึ่ง example นะฮะของคำว่า creative service นะครับ